ຂໍ້ທີໜຶ່ງຢາກຮູ້ຫຍັງ ຂຽນຄຳຖາມມາ ຕອບເປັນຂໍ້ ສັນຍາວ່າຊິເວົ້າຄວາມຈິງທັງໝົດ ມາ ລະບາຍຢູ່ໃນນີ້ໄດ້ເລີຍ ລະບາຍຢູ່ໄລຟ໌ນີ້ໄດ້ເລີຍ ອຶດອັດຕັນໃຈຫຍັງແນ່ ເວົ້າມາ ເວົ້າເລີຍວ່າຕ້ອງ ຕ້ອງເວົ້າບໍ່ ຕ້ອງຄິດວ່າຈັ່ງໃດ ຄຸນໂຕ້ງວ່າຈັ່ງໃດ ເອື້ອຍຄຣິສຕິນາຢູ່ກັບໃຜ ຮອດແລ້ວ ອ້າຍໃຫ້ທຸກຄົນຖາມມາ ຢາກຮູ້ເລື່ອງຫຍັງແນ່ <laughs> ຖາມມາ ອ້າຍບໍ່ຢາກເວົ້າຍາວ ຖາມເປັນຂໍ້ ຕອບເປັນຂໍ້ ໜຶ່ງພັນສອງຮ້ອຍ คนแชร์ หนึ่งแชร์ ແລະຊື້ຄໍລາເຈນຊ່ວຍແນ່ນະ ເພາະເພິ່ນເປັນສະປອນເຊີໃຫ້ກັບເອື້ອຍຕີນາໄປປະກວດຢູ່ທີ່ອັນນ່າຟລໍຣິດາ ແຕ່ວ່າເປັນຄໍລາເຈນທີ່ດີອີ່ຫຼີ ກິນແລ້ວກໍແຊບ ແຊບພ້ອມລະກັນ ຜິວພັນດີ ໄອ້ຕ້າໜ້າສົດໄດ້ລະກັນ ຊ່ວງນີ້ດີໃຈທີ່ບໍ່ຕ້ອງເມກອັບອອກບ້ານ ຍາມໄປງງໄປງານໄປໃສ່ໄປກະທ້ວງວ່າໜ້າໃສ ອ່າ ດຽວຂໍເປັນຂໍ້ເດີ້ ອ່າ ເລີ່ມອ່ານເດີ້ ຄັນນ້ອຍຖ້າຟັງຢູ່ໄອ້ຕາບໍ່ແມ່ນລະ ເປັນຜູ້ຟັງທີ່ດີ ໂອເຄ ทำไมน้องตินาไม่ได้ไปฝึกเรียนทักษะเดินแบบเตรียมตัวไปประเทศที่ประเทศครับ อืม ຄວາມຈິງຫັ້ນນະ ຄິວຂອງຕິນາຕັ້ງແຕ່ຕອນມື້ຮັບມົງ ອ້າຍຊິບອກກ່ອນວ່າໜ້າທີ່ຂອງອ້າຍໃນການເຮັດວຽກມີຫຍັງແນ່ ອ້າຍຊ່ວຍຄຣິສຕິນາເທົ່ານັ້ນ ອ້າຍບອກກ່ອນ ອ້າຍໄປພຽງແຕ່ມາຊ່ວຍຄຣິສຕິນາເທົ່ານັ້ນ ເພາະນ້ອງເຮົາອ່າຕິດຕໍ່ມາແລ້ວບອກວ່າໄອ້ຕ້າຊ່ວຍແນ່ ອັນນ່າ ເພາະວ່າຕອນເນີ້ຍຕິນາບໍ່ມີໃຜຊ່ວຍໃນເລື່ອງຂອງການຈັດງານມື້ມື້ຖະແຫຼງຂ່າວສຳລັບນ້ອງເຮົາ ເຮົາບໍ່ເວົ້າຊື່ໂຄງການແລ້ວກໍບໍ່ເວົ້າຫຍັງເດີ້ ເວົ້າແຕ່ວ່າຕີນາຢ່າງດຽວ ຊ່ວຍແນ່ ອ່າ ອ່າ ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ກໍມາລົມກັບອ້າຍ ນັດກິນເຂົ້າກາງຄືນຕອນສິບໂມງ ຈື່ໄດ້ ຖາມວ່າໃຫ້ຊ່ວຍຫຍັງແນ່ ຢາກໃຫ້ຊ່ວຍຈັດງານຫາສະປອນເຊີຊ່ວຍກັນໃນເລື່ອງຂອງຈັດງານ ເພາະວ່າເປັນຫ່ວງເລື່ອງຂອງງານໃນການມື້ມອບມົງ ດ້ວຍຄວາມທີ່ອ້າຍເຄີຍເປັນ ອ່າ ໂອເຄ ຕີນາເຄີຍເຊັນເປັນເດັກໃນສັງກັດອ້າຍມາກ່ອນ ອ້າຍເຄີຍຢູ່ຮ່ວມກັນເຮັດວຽກເນາະ ແລ້ວຕີນາໄປໄທ ແລ້ວພວກເຮົາກໍເລີຍໝົດສັນຍາ ກັບມາເຮົາກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາກໍຮັກແພງເອົານ້ອງ ໄດ້ຮູ້ວ່ານ້ອງກຳລັງຈະໄດ້ຮັບຕຳແໜ່ງທີ່ນ້ອງຝັນໄວ້ ເຮົາກໍໂອເຄຍິນດີຊ່ວຍ ໂດຍທີ່ເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ເທື່ອວ່າຜູ້ທີ່ເປັນ ອ່າ ວ່າຜູ້ນັ້ນຫັ້ນນະ ລາວເປັນຄົນແນວໃດ ນີ້ກ່ອນຫັ້ນນະ มา โอเค หลังจากนั้นอ้ายก็รับปากโดยที่อ้ายบ่ฮู้จักผู้ใดเป็นผู้ใด แล้วอ้ายก็เฮ็ดเวียกไปของอ้ายเนาะในการช่วยน้องเราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ช่วย จัดสรรเรื่องการถ่ายรูป จัดเรื่องของรูปแบบการโปรโมทถ่ายรูปโดยที่เอาขอบอกก่อนเนาะยืนยันคำนี้ งบประมาณของทางเฮาเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ่ได้มีงบจากทางนั้นเลยแม้แต่หนึ่งดอลลาร์นะไผสิเว้าหยังเว้าไป อันนี้ไอ้ต้าบ่ได้ย้านบ่จากความจริง คันกล้าเถียงกับมาลม มาเอาหลักฐานมาการจ่ายให้เฮามาบ่มีบิลเอกสารใดๆในการจ่ายหยังให้เฮาแม้แต่หนึ่งกีบนะโอเคโซ่เขาดีอันนึงได้พัวพันเวียกกับอ้ายคนนึงที่ฮักแพงบ่ขอเอ่ยชื่อถ้าเอ่ยชื่อไปเดี๋ยวมันสิยาวนะเพิ่นก็หาสปอนเซอร์มาช่วยกันเพื่อมาสมทบในโครงการตัวนี้เพราะเพิ่นก็ได้รับมอบหมายหน้าที่นี้คือกันในมือจัดงานเพิ่นก็ช่วยมาได้ส่วนส่วนหนึ่งนะอันนี้ก็เป็นพระคุณจากเพิ่นที่เพิ่นได้ช่วยกันมาเนาะเพิ่นก็รับหน้าที่นั้นแต่อันนี้ขออนุญาตอ้ายเพิ่นเนาะขอเว้าเลยเนาะความจริงเพิ่นเพิ่นอาจจะบ่เห็นดีในการมาเว้าครั้งนี้แต่ขอเว้าแต่ขอบ่เกินสื่อหลังจากนั้นจัดงานมือเปิดโตให้เรียบร้อยด้วยคอนเซปต์ของเฮาทั้งหมดอ้ายขอเน้นว่าด้วยของเฮาทั้งหมดการหาสปอนเซอร์การลงรูปแบบติดต่อประสานงานหาผู้ที่เคยเป็นอดีตของของเวทีนี้เป็นอย่างทุกคนเห็นมารวมโตกันได้ครบหมดทุกคนอืมนี่ตั้งใจใจเย็นพยายามหาหนทางเชิดชูช่วยยู่ผลักดันเฮ็ดจังใดก็ได้ให้มันถึกลองคองถึกทางไปตามรูปแบบสิ่งที่ควรเป็นแท้ๆและเฮาฮู้ว่ามันควรเป็นแบบนั้น และเว้าถึงน้องหมอผู้ที่เป็นก่อนหน้าเฮาก็อยากให้เราได้มีโอกาสลาตำแหน่งการจัดงานในครั้งนั้นขอบใจสปอนเซอร์ที่สุดเพราะทุกคนเห็นใจและก็อยากช่วยเก็บเงินกันเล็กๆน้อยๆเนาะบางคนก็เกือบว่าบ่เอาเงินนำช่วยทุกสิ่งอย่างบางคนจ่ายเงินให้เอาพร้อมนะในการจัดงานซึ่งกีบหนึ่งเขาก็บ่ได้นำ <coughs> เพราะเอาเงินไปใส่หันจนหมดนะถือว่าเสียเวลาไปในระยะตอนแรกอ่ะหลังจากมงลงปุ๊บซ้ำกับเฮาเป็นสปอนเซอร์นะเฮาบ่เป็นทีมงานของเพิ่นเฮาบอกก่อนพอเฮาวิ่งเต้นเฮาบ่เอิ้นว่าทีมงานเพราะเฮาบ่ได้ถึงมีใบแต่งตั้งให้เป็นทีมงานแล้วเฮาก็บ่เป็นอีกนะบอกก่อนเพราะว่าเฮาช่วยตินาเด้ หลังจากนั้นเดี๋ยวอ้ายมาตอบคำถามแต่ละคนเด้อ หลังจากนั้นอ้ายก็เฮ็ดเวียก photo shoot ให้กับเราติดต่อประสานงานจ่ายเงินว่าซิซะ กินคงกินข้าวของเฮาจ่ายหมดของเฮานี่จ่ายหมดบริษัทเฮาเป็นคนจ่ายไปขอบใจสปอนเฮาก็เป็นคนซื้อดอกไม้ไปครอบอันนี้เฮาก็จ่ายทั้งหมด นะก็มีอ้ายอ่าผู้ที่เพิ่นมามีส่วนร่วมตอนแรก นำกันกับเฮาตั้งแต่เออบ่แม่นตอนแรกหรอกก็ตั้งแต่ต้นนำกันนั่นแหละมานะเพิ่นก็ช่วยในส่วนหนึ่ง เพิ่นก็จะเป็นฝ่ายแล่นเอกสารนู่นนี่นั่นนี่กับทั้งสาวหนุ่มเพิ่นก็จะไปแล่นเอกสารต่างๆซึ่งอ้ายจะบ่เกี่ยวเลยตัวนี้ก็ถือว่าเพิ่นก็เก่งในรูปแบบของเพิ่นในการแล่นเอกสารเพิ่นก็จะแบบวิ่งเต้นเต็มที่สุดความสามารถในการแล่นเอกสารให้ได้การจัดงานในครั้งนี้เพราะอยู่ลาวมันต้องมีระบบขั้นตอนบ่แม่นอยู่ดีๆก็จัดจะต้องไปขึ้นผ่านเอกสารให้ถูกต้องลองให้ถูกทาง นะ คันคำถามใดอ้ายยังบ่ทันอ่านไปว่ามันยาวมันหลายเนาะคำอ่าคอมคอมเมนต์มันหลายดังนั้นเอาเอาพิมพ์แล้วกดมาคืนให้หลายๆอ้าย ไอ้ต้าคิดเห็นแนวใดที่เว้าว่าให้เอื้อยตินาว่าบ่มีจุดเด่นหยังเลยเดี๋ยวอ้ายมาตอบ คิดเห็นจังไดกับการประกวด เอ็ม ยู ครั้งนี้ บ่ได้ลมตั้งแต่มื้อ มื้อที่เกิดเรื่อง อ้ายสิบอกว่าตั้งแต่มื้อที่เกิดเรื่อง อยู่ในไลฟ์สดนะเว้าจังซี่เฮาจะบ่เว้าชื่อนะ อ้ายบ่มีโอกาสได้ลมอีกเลยต่างคนต่างมิดไปเลยแล้วอ้ายก็บ่ลมตั้งแต่ความจริงอ้ายสิตั้งใจบ่อยากลมตั้งแต่ตอน อ่า น้องเราไปพูดแล้ว มันเมื่อย เสีย energy นะ ฮะนะ จากเวียกจากหยังจากไลฟ์สดเห็นใจกันเด้อแชร์ให้แหน่ สวัสดีครับ from Thailand ก็มีอืมโอเค เราอยากเฮ็ดหยังเราเฮ็ดนะ โอเคบัดนี้ หลังจากนั้นปุ๊บพวกเขาเป็นพวกที่ว่าเกี่ยมเก็บเก็บกำถ่ายหงถ่ายรูปทั้งหมด หลังจากนั้น เพิ่นก็ บอกเขาว่ามีส่วนร่วมจากประเทศเพื่อนบ้านนำบ่ขอเว้าชื่ออีกว่าผู้นี้เป็นผู้ส่วนร่วมนู่นนี่นี่นั่นเขาก็โอ้ยเมื่อย หลังจากเว้าเรื่องส่วนร่วม เขาก็โอเค บัดนี้มาถึงดราม่า เรื่องชุดประจำชาติ พอทางนั้นได้ติดต่อและประสานงานกับทางนั้น ไว้ก่อน แล้วว่าจะเอาผู้นั้นคอพออ่าเขาจะบ่ว่ากัน ชุดของตัวสัตว์อยู่ในน้ำ ที่มันต่ำกันระหว่างสองเวที ເຮົາເຫັນທຸກຄົນສົ່ງກັນເຂົ້າມາວືນວັນວືນວັນວ່າບໍ່ເຫັນດີนู่นนี่ ເຮົາເອງດ້ວຍຄວາມເປັນຄົນລາວນະ ເຮົາຂໍໂທດນະ ດ້ວຍຄວາມເປັນຄົນລາວ ເຮົາກໍບໍ່ເຫັນດີສຸດຂີດ ພິມເຂົ້າໄປໃນກຸ່ມທີ່ເຄີຍຢູ່ ໃນກຸ່ມນັ້ນບອກວ່າ ໃນຖານະຂ້ອຍເປັນຄົນລາວຄົນໜຶ່ງ ອັນນີ້ແມ່ນອ້າຍເປັນຄົນເວົ້າ ໃນຖານະຂ້ອຍເປັນຄົນລາວຄົນໜຶ່ງ ທັງໆທີ່ເຮົາຮູ້ວ່າຖ້າເຮັດໄປແລ້ວເຂົາຈະດ່າເຮົາ ບໍ່ຍິນດີທີ່ຈະໃຫ້ເກີດເລື່ອງແບບນີ້ ເພາະຂ້ອຍເປັນຄົນຮັກຊາດ ຂ້ອຍຮັກປະເທດຊາດຂອງຂ້ອຍ ເຖິງປະເທດຂ້ອຍຊິເປັນປະເທດນ້ອຍ ເຖິງຫາກະສົ່ງນາງງາມໄປບໍ່ຮອດຫຼາຍປີກໍຢ່າ ສິ່ງທີ່ດີທີ່ສຸດຄືການບໍ່ໃຫ້ໃຜດ່າເຮົາ ຕ້ອງເຮັດໃຫ້ດີທີ່ສຸດ ເຮົາຮູ້ວ່າເຂົາຊິດ່າເຮັດໃຫ້ຫຍັງ ບໍ່ຍອມ ຊິເອົາໃຫ້ໄດ້ ຈັບພັດຈັບໂຜຫຍັງບໍ່ ຢູ່ດີໆປ່ຽນໃຈປຸບປັບແລ້ວບອກວ່າຖອນ ອ້າຍງົງເລີຍ ອ້າຍກັບນາງງາມຫຼຽວເບິ່ງໜ້າກັນ ເຮີ້ຍ ເກີດຫຍັງຂຶ້ນ ງົງ ຕອນເຮົາບອກບໍ່ຟັງ ອືມ ວ່າໂທດຄຳຖາມບໍ່ທັນ ພໍເຂົ້າໃຈທີ່ອ້າຍເວົ້າຢູ່ຫວະທຸກຄົນ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ຊື່ອ້າຍຕຸ້ຍເດີ້ ອ້າຍຊື່ອ້າຍຕ້າ ບອກກ່ອນ ເປີດເພງອ້າຍຕ້າໃຫ້ຟັງແດ່ ຫາເຂົ້າມາຟັງ <laughs> ຕ້ອງຟັງຍ້ອນຫຼັງແລ້ວລ່ະ ອ້າຍຈະບໍ່ທວນຄືນ ອັນນີ້ກ່ອນໜ້າທີ່ວ່າຈະໄດ້ລາວເປັນນາງງາມ ອ້າຍບໍ່ຮູ້ນະ ອ້າຍບໍ່ຮູ້ ເລື່ອງສະປອນເຊີຕຸ້ມຫູອ້າຍບໍ່ຫຍຸ້ງເນາະ ອັນນີ້ອ້າຍບໍ່ກ່ຽວ ແລະບໍ່ໄດ້ຮັບຮູ້ຂໍ້ມູນນີ້ໃດໆ ແລ້ວແຕ່ ບໍ່ເຫັນ ອ້າຍບໍ່ເຫັນຄລິບຜູ້ໃດເວົ້າຫຍັງເທື່ອ ອ້າຍບໍ່ໄດ້ໄປຟັງຊ້ຳທີ່ລາວເວົ້າ ອ້າຍຕຸ້ຍແມ່ນຢູ່ຈຳປາສັກເດີ້ ເອີ ແມ່ນລະ ຄົນລະຄົນເດີ້ ງົງຫຍັງจ๊ະ ງອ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 ແມ່ນຫຍັງ ໂຕນັ້ນສັວຈະໄດ້ກໍຜິດຖຽງກັນຈົນພວກນ້ອງຮູ້ໄວ້ໂລດ ທຸກຄົນທີ່ເບິ່ງຢູ່ ຈົນຊິເປັນບ້າ ຈົນຊິເປັນບ້າ ກໍຈົນຊິເປັນບ້າ ຜູ້ທີ່ບໍ່ເຂົ້າໃຈຍ້ອນກັບໄປເບິ່ງທ້າຍຄລິບ <laughs> ແລະຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊອກສະປອນເຊີປີ້ຍົນໃຫ້ກັບນ້ອງເພື່ອບິນໄປອາເມລິກາໃຫ້ໄດ້ ເຮົາວິ່ງເຕັ້ນທຸກທາງ ທາງອ້າຍອ່າທີ່ວ່າເພິ່ນມາຊ່ວຍຕັ້ງແຕ່ແລກ ເພິ່ນເພິ່ນກໍຊ່ວຍຫັ້ນລະ ເພິ່ນກໍເປັນ ແຕ່ເພິ່ນຖືກເອກະສານມອບໝາຍໄດ້ ອ້າຍນີ້ບໍ່ຖືກ ອ້າຍເວົ້າກ່ອນ ອ້າຍເວົ້າກ່ອນເດີ້ ອ້າຍຊ້ຳອ້າຍເປັນສະປອນເຊີຝັ່ງຂອງຄຣິສຕິນານະ ອ້າຍເປັນຝັ່ງນັ້ນ ແລ້ວຫຼັງຈາກນັ້ນກໍໄດ້ສະປອນເຊີມາ ກໍມີການໂອ້ລົມອີ່ຫຍັງກັນຕ່າງໆນານາ ວ່າກັນໄປ ເຮົາກໍໂອ້ລົມທຸກທຸກຢ່າງຕົກແຕກກັນ ໜຶ່ງເອື້ອຍເພິ່ນຕ້ອງອີ່ຫຍັງເຮັດວຽກໃຫ້ກັນຈັ່ງໃດແນ່ນອນ ໃຜຊິຊ່ວຍເຮົາຟຣີ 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 ເຮົາຕ້ອງເຮັດວຽກໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວບັດນີ້ອ່າແມ່ນແລ້ວອ້າຍເປັນເຈົ້າຂອງເພງເທົ່າໃດກໍບໍ່ເອົາເດີ້ຈ້າ ອ້າຍຕ້າເປັນນັກຮ້ອງເດີ້ <laughs> ໂອເຄ ໜຶ່ງພັນແປດຮ້ອຍຄົນ ຢ່າเราเราสัมภาษณ์เรื่องของเราละ <laughs> ໂອເຄ ອາດຊິເວົ້າຈັ່ງຊີ້ ອາດຊິເວົ້າຈັ່ງຊີ້ ໂດຍສະບາຍດີຈາກທຸກຄົນ ສິ່ງໜຶ່ງທີ່ເຮົາເປັນຫ່ວງທີ່ສຸດຄືສະພາບຈິດໃຈຂອງນາງງາມ ລາວຖືກ complain ທຸກມື້ ລາວຖືກ complain ທຸກມື້ ຖືກເວົ້າໃຫ້ສາລະພັດ ອັນທີ່ເຫັນຢູ່ໃນຄລິບຫັ້ນນະ ເບົາເດີ້ ອ້າຍຊິບອກ ເບົາໆ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ ຢູ່ອາເມລິກາມີຄົນຊ່ວຍ ຊິວ່າຈັ່ງໃດດີວະ ໃນຄລິບທີ່ພວກນ້ອງໄດ້ຟັງຢູ່ໃນຮໍ ແລະແຄປອອກມາແລ້ວເປັນໄວຣັລ ນັ້ນຄືເບົາແຮງ ຖ້າເຫັນຄຳເວົ້າຄຳວ່າຢູ່ໃນ ຢູ່ໃນແຊັດຂອງນາງງາມ ให้ฮักตินาหลายๆพอแล้วแต่สำเนียงจ้า <laughs> บ่เป็นหยังจ้ามีแต่บอกชื่อให้ถูกซื่อๆ <laughs> I hope Tina will be okay แม่นแล้วเพลงอ้ายเองสบายดีทุกคนนะ หนึ่งพันแปดร้อย คนโอเคบ่ได้ไปหับอยู่สนามบินทำอิฐบอกว่าสิไปหับบัดสุดท้ายฮอดแล้วบอกขี่แท็กซี่ไปเพราะสั่นก็ให้ท่าอยู่ในสนามบินขอโทษเด้อพอน้องคิดเอากระเป๋าแปดหน่วยขี่แท็กซี่ได้ปะถ้าเฮาบ่มีผู้มีพระคุณสองคนนั้นไปเพียงเพื่อว่าอยากเอาซอดอกไม้ไปมอบให้บ่ได้มีจุดประสงค์ใดๆอยากไปต้อนรับเฮาพยายามอยากโปรโมทให้คนไปต้อนรับหลายๆอยู่สนามบินเข้าใจภาพบ่บ่ให้มา งงย่านคนมาหับเราแต่ด้วยความที่ว่าบารมีของนางงามมันหลายนางงามมีคนหักแพงหลายนะคือพวกน้องหักเรานั่นแหละลงไปเว้าไปเลยเลยแล้วบ่ให้ละบัดนี้มีเขาเอาซอดอกไม้ไปมอบเห็นบ่เห็นรูปนั้นบ่มีซอดอกไม้ไอ้บอกเอาซื้อนะทั้งสองคนนั้นเป็นไผแม่นแล้วไอ้ต้าว่าบ่ต้องเป็นห่วงเพราะเขามีคนดูแลแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีแต่ปากผู้นั้นโวยวายเท่านั้นสังเกตบ่เรื่องบ่ได้มีหยังมีแต่โวยวายใช่ไอ้บอกว่าเดี๋ยวมีเรื่องเด้อเดี๋ยวมีเรื่องเด้อไอ้ก็เว้าบ่ได้ทุกคนต้องเข้าใจนะเฮา control บ่ได้ เข้าใจภาพบ่อันนี้พวกเขาต้องเว้าเรื่องอันนั้นก่อน อันนี้ไอ้เว้าให้ฟังให้ผู้คนเข้าใจก่อน เขาฮู้อยู่แล้วว่าเราเฮ็ดหยังบ่ได้ เพียงแต่หมื่นเราซื่อๆเข้าใจเนาะเขาฮู้อยู่แล้ว แล้วสองคนนั้นเขาเป็นคนผู้มีพระคุณที่สุดอ้ายสิบอก เพียงแต่อยากเอาซอดอกไม้ไปมอบให้กับนางงามเฮาซึ่งยอมรับขอเว้าสิด่ากับคืนมากะด่าคืนอากสิด่าคืน ว่าเฮาเองก็มีความหวังเลิกๆว่าถ้าผู้นั้นบ่มาจะให้สองคนนั้น take care พวกอ้ายบ่ได้นอนเลยจนท่าตินาฮอดสนามบินนางงามฮอดสนามบิน ซึ่งมีการเคลียร์กับทีมงานของเพิ่นเรียบร้อยโทรศัพท์เรียบร้อยและ record เสียงไว้หมดแล้ว จะมาเว้าหยังบ่ได้อ้ายสิบอก เสียงที่บอกว่าอนุญาตให้เอาไปนำเรียบร้อยมีหมดแล้วอีหลีก่อนที่จะเอานางงามออกจากสนามบินมีการโทรล้มกันวืนวันวืนวันวืนวันพวกเขาเป็นห่วงก็เลยบอกว่าให้ส่ง Uber มา สามสี่ คันเพื่อมารับเอาเครื่องกับบ่มีมาว่าโรงแรมจองไว้แล้วเราบอกว่าโรงแรมผีสิงบ่อยากให้ไปอันนี้เป็นปากของคนที่ดูแลฟังของเราเว้าสั้นเปิดห้องอยู่โรงแรมดีๆให้น้องนอนซึ่งพวกเขาเปิดไปอยู่แล้วแม่นความจริงโตลี่ที่เขียนหันแม่นละเพจเนี่ยแม่เราให้ถูกต้องเราเว้าความจริงแล้วหลังจากนั้นกระเจ้าเองก็ซวยเพื่อเอาไปนอนก่อนเพื่อท่าเรามาและไปเจอกับเราเพื่อให้ได้นอนและเพื่อไปกับเราพวกน้องต้องท่าเกือบสิบชั่วโมงเกือบสิบปลายชั่วโมงเท่าที่ไอ้จือได้เพราะเราจะมาอีกมื้อหนึ่งต่อมาตอนแลงอ่ะถามตัวเองคืนถ้าเป็นพวกน้องธรรมดาเองพวกน้องก็ท่าได้บ่ไอ้ถามและนี่แห่งยุคโควิด สิบเก้า แล้วคนบ่เคยไปอเมริกาสิท่าจังใดอยู่สนามบินคนเดียวสิบปลายชั่วโมงว่าบ่มีบ่มีสิทธิ์ไผมารับเป็นไปบ่ได้เจ้ามีสัจธรรมเจ้ามีอารยธรรมในความคิดนะแม่ลูกไผไผก็ห่วงต่อพ่อแม่เขาเด้บ่คิดเลยว่าว่าต้องห่วง อันนี้ไอ้หมอกออกมาเว้าเพื่อแทนตีนาเด้อ คันมีปัญหาก็ต้องเคลียร์ นะไอ้บ่สน อยู่แล้ว ไผ แล้ววันนี้คนอื่นมา take care ไป เขาก็บ่ได้ว่าบ่สิเอาคนเจ้านะเขาก็ take care ของเขาเพราะว่าอีดูน้อง น้องก็ได้นอนดีน้องเดินทางมาเมื่อย น้องก็เดินทางมาเมื่อยหลังจากนั้น ถึกบ่หลับถึกหรือผิดอ่ะพิมพ์มาว่าถึกหรือผิดเฮ็ดแบบนี้เอา ถึกหรือผิดที่เฮ็ดแบบนี้ที่ต้องให้คน take care ไปท่าเจ้า ถึกหรือผิดหลังจากนั้นเฮ็ดจังไดป้องเอาอ้ายเด้อคันมีเรื่องนะ อันน่ะหลังจากนั้น เฮ็ดอะไรบัดนี้หลังจากนั้น ก็ท่าเรามาก็ไปท่าโรงแรมที่เราจองก็ไปท่าไปเจอ อืม ความจริงนะก็ถ้าไปเจอแต่เผอิญว่าสิ่งที่เจ้ามอบหมายให้เรามันเป็นบางอย่างที่เราบ่สามารถออกไปได้เด้ออันนี้เว้าก่อน มีการบอกไปแล้วอ่ะโอเคคำถาม ถ้าบอกก็บ่ให้มา เราว่าเราสิมารับเอง ถ้า เรามารับทุกอย่างก็คือจบ เราก็บ่มารับมันแม่นหน้าที่ไผที่ต้องมารับ คันสมมุติเขาบ่มารับเฮ็ดจังได ไอ้ถามคำเดียวเฮ็ดจังได นั่งอยู่สนามบินนอนให้ นางงามอาภัพ นางงามประเทศลาวอาภัพสิวะ รับบ่ได้ รับบ่ได้ เฮ็ดจังซี่กับคนเฮารับบ่ได้ เป็นตาอีตน อันที่หนึ่ง ประเด็นต่อมา ไอ้บ่ฮู้ดอกแบ็คกราวด์เป็นแนวใดนะสำหรับเรื่องอื่นๆนะไอ้บ่ฮู้ ว่าฮู้บ่ถูกใจขอโทษเถาะ เฮาก็ถ่ายอยู่นี่ให้ และรูปที่เราถ่าย ไอ้หยังไปก็บ่บอกบ่กล่าวเฮาก็หมดกำลังใจเว้ย ผู้ผู้ที่ว่าเขาเฮ็ดหยังอยู่นี่เขาก็หมดกำลังใจเพราะเขาเจอมันหลายอีดูนางงามกับอีดูตั้งแต่ก่อนเดินทางพวกน้อง เฮาบ่ฮู้เลยว่าเราต้องการหยัง เฮาบ่ฮู้ว่าเราต้องการหยังอันที่หนึ่งไปฮอดกองสิพาไปบ่อนนั่นบ่อนนี้แล้วบัดนี้มันพอบัดนี้มันเฮาไปเจอตัวจริงของคนที่อันน่ะเพิ่นสวยแท้ๆก็ไปเจออ้ายคนนึงเนาะที่เพิ่นอยู่อเมริกาอยู่ไมอามี่เลยไปเจออยู่ร้านอาหารบังเอิญอีกโชคดีบังเอิญไปเจอแท้บังเอิญไปเจอเพิ่นมาอ้าวค่อยจะตามหาอยู่มิสอ่าจากประเทศเฮานี่นะคือบ่เห็นเห็นแต่คนประเทศเพิ่นค่อยตามหาอยู่เพิ่นจนโทรมาหาอ้ายตอนสี่โมงเช้าสามโมงเช้านี่นะอ้ายบ่เจอหลังจากนั้นหลังจากนั้นเฮ็ดจังไดหลังจากนั้นอ้ายก็ว่าฝากได้เด้อเบิ่งแยงช่วยแหน่อันใดของบ่ถูกทองของบ่ถูกทางปกป้องเอาน้องเราเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังอยู่พุ้นจากการอ่ะความเชื่อใจจากการเทตั้งแต่มือไปรับอยู่สนามบินแล้วไผสิเชื่อใจได้อีกพวกน้องสิเชื่อใจได้บ่คันแม่นพวกน้องอ่ะคันพวกน้องเป็นคันพวกน้องเป็นอ้ายพวกน้องสิเชื่อใจได้บ่เป็นพ่อแม่เราพ่อแม่เราสิเชื่อใจได้บ่พ่อแม่นางงามอะนะสิเชื่อใจได้บ่ว่าบ่มารับลูกเขาอยู่สนามบินและต่อจากนี้ไปเขาสิเชื่อให้ไปนำบ่เว้าพิมพ์มาให้เชื่อบ่พิมพ์พิมพ์มาไอ้เว้าเท่านี้มื้อนี้นะไอ้หิวข้าวประมาณนี้เนาะทุกคนปกป้องเอตินาไอ้มาออกมาปกป้องเราแล้วก็บอกว่าเอตินาเฮ็ดดีที่สุดและเราเต็มที่ที่สุดแล้วไอ้ยอมรับว่าบางอย่างเราอาจจะเฮ็ดได้บ่เต็มที่บางเรื่องที่แฟนนางงามท้วงติงมาย้อนความคิดความมันความคิดถึงมันแบบว่าคำเว้าคำว่าคำตำหนิติเตียนคำด่าเต็มเฮ็ดจังใดอันนั้นค่อยว่ากันซ่านเปลี่ยนอีหยังนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วทุกอย่างอยู่ลาวแม่นไอ้ปันทั้งทีมงานก้าวหน้ากับทีมงานของอ่าบางคนที่มาช่วยเฮาปั่นเต็มที่ปั่นให้ทุกคนอุ่นใจโพสต์รูปลงทุกรูปที่ทุกคนเห็นที่ถ่ายแม่นพวกอ้ายเป็นคนจัดการหมดยามพวกน้องตำหนิมาว่าแต่งหน้าเบาไปใส่คอนแทคเลนส์บ่ควรใส่เฮ็ดอันนี้บ่คักทรงผมบ่พวกเฮาก็พยายามที่สุดที่จะปรับ ເພື່ອພວກນ້ອງໆຖືກໃຈ ເພື່ອແຟນນາງງາມຖືກໃຈ ເພື່ອໃຫ້ພวกน้องเชียร์เฮ็ดจังใดก็ให้กำลังใจน้องเพราะว่าบ่มีวิธีใดเลยที่จะช่วยน้องเราได้นอกจากพวกน้องต้องเชียร์ซึ่งอุ่นใจที่สุดที่พวกน้องเชียร์เราเต็มที่และเฮ็ดให้ยอดเราพุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดพวกน้องฮู้บ่มีแต่พวกน้องภูมิใจในโตน้องเรานางงามเฮามีแต่พวกน้องภูมิใจมีแต่พวกอ้ายภูมิใจประชาชนลาวทั้งประเทศภูมิใจแต่เราคนเดียวที่ด่าและตำหนิอยู่ตลอดอ้ายก็เลยบ่เข้าใจว่าเราต้องการนางงามแบบใดอืมดีที่สุดก็ว่าบ่ดีว่าบ่ดีนั่นบ่ดีนี่บ่ดีบ่อนใดดีที่สุดแล้วเราก็เฮ็ดดีที่สุดแล้วเอาอย่างอีกต้องการอย่างอีก